อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย งงไหมลูกงงไหมลุกขึ้นมาลูกลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา โอ้ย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  เบาๆสิอย่าแย่งกันนี่เห็นอย่างนี้นี่คือเขาเริ่มตีกันแล้วนะเขาเริ่มทะเลาะกันแล้วนะเนี่ยเขาแย่งกันแล้วนะเนี่ย หนูเกิดมาเป็นพี่น้องกันนะลูกต้องอย่าแย่งกัน โอ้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 เอาแล้วเอาแล้ว
กันนะจะบอก
ปนุษ ปนุษ
มานี่แล้ว มาค่ะ มานี่มานู่นลุกเที่ยว
โอ้ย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 
มาไปนู่นลุก อ่า
อื มอะไร อะไรลูกสาว อะไรคะ อืม บาบู อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย มีแต่คนบอกว่าคิดถึงสองแฝดนี่มาละคนนี้
พี่ครับลูกพี่
เอาพี่ทีมาพี่มาเร็ว
อุ้ย เจ้าตัวแสบของพ่ออ้อย ตีก้นได้ไหมตีก้นได้ไหม
เย้ ชื่อพ่อเป็นแบบไหน
อะไรนะลูก
ชื่อพ่อเป็น
อ๋อโอ้ยกัดขา กัดขาพ่อทำไมลูก
โอ้พ่อตกใจหมดแล้วยำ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 
เอาทิชชู่มาให้พ่อเร็ว คนสวย อ่ามาตบมืออีกกันแล้วมาตบมือ ยิ้มยิ้ม โอ้ขอบคุณโลกขอบคุณครับ อะไรของหนูเนี่ย กัดพ่อแล้วมันมา ยิ้ม
โอ้
โอ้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 เอาเอาไปเก็บเอาไปเก็บเดี๋ยวอ่ะเช็ดเช็ดให้พ่อเช็ดให้พ่อหน่อยเออโอ้โห อภิชาตบุตร พ่ออภิชาตบุตรอ่ะไปเอาไปเก็บด้วยเอาไปเก็บอ่ะ
มามาพี่ทีเข้ามาโอ้
โอ้โหมาครบละ
โหพี่ธีนี่นะ
ครบทีม ครบทีมลูกชาย
ชื่อพี่ธีนี่ อ้าว
อ่ะนี่นั่งแล้ว
ตัวอะไรแล้ว เป็นตัวทีเดียว
อัญญาอยู่ดีก็มากัดเราที่รัก อุ้ยโอ้ย จุ๊บพ่อด้วย เอาอะไรลูกอะไรเอาอะไร